กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับเลขห้าตัวออกหกหกศูนย์สองสี่ หกหกศูนย์สองสี่ เลขสามตัวบนออกศูนย์สองสี่ ศูนย์สองสี่ เลขสองตัวบนออกสองสี่ สองสี่ เลขสองตัวล่างออกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกสี่หกสองเลขสองตัวล่างออกสามหนึ่งหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสองเก้าศูนย์เลขสองตัวล่างออกหกศูนย์หวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกหนึ่งเก้าหกเลขสองตัวล่างออกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าและวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ